ตอนที่ประสูติเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเปล่ง อภิสววาจาว่าเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุด เป็นชาติสุดท้ายชาตินี้ของเราที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนี่เป็นชาติสุดท้าย ฉะนั้นสัตสรู้เลยโยมท่านทั้งหลายก็สัตสรู้ เป็นผืนแผ่นดินเหมือนกันถ้าศรีมหาโพธิ์ถ้าโยมไปที่พุทธคยานะโยมนะสัตสรู้แล้วปรินิพพานที่ไหนโยมที่เมืองกุสินารา แล้วก็ปรินิพพานบนผืนแผ่นดินเหมือนกัน ฉะนั้นหลวงพ่อพุทธทาสท่านจึงสร้างวัดสวนโมกขพระรามนั้นเป็นแบบธรรมชาติมาก มีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้แล้วก็ โบสถ์ก็เป็นโบสถ์ธรรมชาติซึ่งเป็นแบบอย่างที่ประเสริฐมากไม่สร้างสิบล้านยี่สิบล้านอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ในวัดที่สวนโมก รถก็ไม่เข้าไปในวัดได้นะ อาตมากลับไปที่บ้านสบายมากอยู่ ก็ตัดต้นมะพร้าวหมดเลยตั้งแต่อาตมาเป็นเด็กนะ ถามว่าทำไมตัดทำไมก็กลัวว่าลูกมะพร้าวจะร่วงใส่รถป้ายแดงก็โยมนะกรรมการวัดตัดกันหมด วัดอตัมมยตารามถ้ามีรถจอดใต้ต้นสนก็ต้องตัดต้นสนนะโยมนะกลัวว่าต้นสนนี่คือนี่คือคนบ้านเรา แต่ว่า หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านจัดวัดเป็นวัดที่เดินตามรอยบาทพระศาสดาเป็นวัดที่สงบมากๆแล้วก็ท่านบอกว่าสร้างวัดเพื่อให้เป็นเกลอกับธรรมชาติ เป็นเกลอกับธรรมชาติท่านเล่าว่าท่านอยู่ที่สวนโมกข์ท่านปฏิบัติเนี่ยถ้าวันใดที่ท่านทำยุงให้ตายหนึ่งตัวหรือว่า